ยุโรปเปิดเกมใหม่ 35 ชาติ รวมพลังทวงบิลสงคราม บีบรัสเซียจ่ายค่าชดเชยยูเครน หลังยิงกันยืด 4 ปี อ้าวทุกคน สงครามรัสเซียยังไม่จบ แต่ยุโรปเริ่มคิดดอกเบี้ยแล้วครับ เพราะวันนี้บิลความพังพินาศของยูเครนกำลังถูกส่งตรงไปถึงมอสโกแบบไม่ไว้หน้าใคร 17 ธันวาคม 2568 กรุงบรัสเซลส์ไม่เงียบแต่สะเทือนทั้งยุโรปครับ 35 ประเทศยุโรปจับมือกันตั้งคณะกรรมการพิเศษ เพื่อเรียกร้องค่าชดเชยจากรัสเซีย หลังสงครามยูเครนยืดเยื้อเข้าสู่ปีที่ 4 แบบไม่มีทีท่าจะจบง่ายๆ และฟังให้ดีนะครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องซ่อมถนน ซ่อมตึก คณะกรรมการชุดนี้ประกาศชัดว่าค่าชดเชยจะครอบคลุมตั้งแต่ บ้านเรือนที่ถูกถล่มทรัพย์สินประชาชนที่พังเป็นผง แหล่งมรดกโลก วัด โบสถ์พิพิธภัณฑ์ ไปจนถึงบาดแผลทางจิตใจของเหยื่อสงคราม พูดง่ายๆ คือ ยุโรปกำลังบอกว่ารัสเซียไม่ได้ยิง แต่ต้องรับผิดชอบทุกซากที่เหลืออยู่ แต่ดราม่ามันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะยุโรปกำลังพิจารณาเอาทรัพย์สินรัสเซียที่ถูกอายัดไว้ในยุโรป ทั้งเงินสด พันธบัตร และกำไรจากเงินพวกนั้นมาใช้เป็นทุนเยียวยายูเครนทันที ถ้าทำได้จริง นี่จะเป็นหมากประวัติศาสตร์ ชาติไหนรุกรานคนอื่น ทรัพย์สินในต่างแดนอาจไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป แต่เดี๋ยวก่อนครับ เกมนี้ไม่ได้มีแค่ยุโรปกับรัสเซีย อีกฝั่งคือสหรัฐอเมริกาที่เริ่มส่งสัญญาณอยากปิดดีลสงครามให้เร็ว แม้ต้องแลกกับการผ่อนคลายหรือยกเลิกคว่ำบาตรบางส่วน ถ้าอเมริกาเลือกทางนี้ แผนบีบรัสเซียจ่ายค่าชดเชยของยุโรปอาจถูกดึงเบรกกลางทางทันที นี่แหละครับ ภาพใหญ่ของสงครามยุคใหม่ ไม่ใช่แค่ใครยิงแรงกว่า แต่ใครเขียนกติกาหลังสงครามได้ก่อน คำถามที่โลกต้องคิดต่อคือ ยุโรปจะเดินเกมนี้สุดทาง หรือสุดท้ายสงครามจะจบแบบไม่มีใครต้องจ่ายจริง เพราะถ้าบิลนี้ถูกพับเก็บ สงครามครั้งต่อไปอาจเกิดง่ายกว่าที่เราคิดครับ แล้วทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ กดติดตามแล้วคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ